อ่ะวันนี้ครูจะมาทดสอบนักเรียนทุกคนนะคะ ว่าจะตอบคำถามนี้ได้หรือไม่ ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยสถานเดียวเลยคือไล่ออก ไล่ออกเลยเหรอคะครูโหดไปไหมคะ ก็ไม่นะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยทำแบบนี้กันมาทุกรุ่น หนูตอบได้อยู่แล้วค่ะ ก็แค่วิชาครูออนงจะไปยากอะไรคะคำถามก็คือ บวกเลขอย่างไรก็ได้ โดยใช้แค่เลข 8 แต่คำตอบเนี่ยต้องเท่ากับ 1,000 แต่คำตอบเนี่ยต้องเท่ากับ 1,000 คำตอบก็คือ 888 บวก 88 บวก 8 บวก 8 บวก 8 ก็จะเท่ากับ 1,000 เป๊ะเลยค่ะครู เดี๋ยวนะ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย ถ้าเรื่องยากมันเยอะเนี่ย ก็จะเหลือเรื่องง่ายนิดเดียวสิคะครู ก็แค่ใช้เครื่องคิดเลขค่ะ แต่สิ่งที่หนูคิดไม่ออกเนี่ยทำไมสแน็คแจ็คถึงอร่อยได้ทุกรสชาติขนาดนี้คะ คำถามนี้หนูตอบได้ค่ะครูออน ไหนลองตอบมาสิ เพราะอะไรขนมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรส
อยากรู้กันใช่ไหมว่าทำไมขนมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรส ก็เพราะขนมสแน็คแจ็คเขาทำมาจากถั่วลันเตาแท้ๆตัวจริง ขนมที่คิดบวกกับรสชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีทำให้อร่อยทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ห่อสีน้ำเงิน รสเนี้ยอร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์และรสกุ้งคั่วพริกเกลือห่อสีส้มเผ็ดเปรี้ยวมันเค็มอร่อยลงตัวพอดี หรือจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสไหนใครลองรสไหนแล้วบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ สุดท้ายอย่าลืมขนมสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี